ตั้งพาณิชย์ได้แต้มเปลี่ยน ตำรวจทางหลวงได้แต้ม ได้ เปลี่ยนส่ง เสีย หรือถูกแพ้ตั้งพาณิชย์ได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ ลูกพักครับทีมตำรวจทางหลวงได้แต้ม ตำรวจทางหลวง ตำรวจทางหลวงได้แต้ม ตั้งพาณิชย์ได้แต้ม เปลี่ยนส่ง ตั้งพาณิชย์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง ตำรวจทางหลวง ห้าสอง
รอบแปดทีมคู่ที่ สองเซตที่สอง ทีมฝั่งนี้นัสราบุรี เจอกับบอยท่าเรือบอยท่าเรือนะครับฝั่งโน้น
ตำรวจทางหลวงได้แต้ม
พี่นมพี่โลก
สาม ตั้งพาณิชย์ได้แต้มเปลี่ยน ตำรวจทางหลวงได้แต้ม ตำรวจทางหลวงได้แต้ม
ห้าต่อหกเซตที่สอง
ตั้ง ตำรวจทางหลวงได้แต้ม ตำรวจทางหลวงได้แต้ม ได้ เปลี่ยนส่ง อยู่ครับนักกีฬายืนเส้นหลัง ทีมตำรวจทางหลวงขอเวลานอก
โสระยาโดยพระครูมานะ
น้ำเอว
สาวเปรี้ยวสาวเปรี้ยว
เจ็ด แปด
สาวเปรี้ยวครับยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสามเสิร์ฟเข้ามา โสระยาตั้งโดยคุณโจ้พระครูมานะนี่
ตั้งพนิเก้า
ยังปิดได้แล้วเลย สาวเปรี้ยวตีลูกนี้โอ้โห
ตำรวจทางหลวงได้แต้ม
เปรี้ยวยังไม่ยอมครับ คุณโจ้ตั้งบอลขึ้น ต้นนี้ต้นแปดโสระยาหนีเปิดบอลไว้คุณโจ้ตั้งขึ้น
ตั้งพนิได้แต้ม
ถูกครับเกมพัดเกมพัดว่าจะไป
ตั้งพนิได้แต้ม
จัดโดยชมรมกีฬาอำเภอวิเชียรบุรีครับกีฬาวอลเลย์บอลอำเภอวิเชียรบุรี
บอยบอย
ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด เราเปิด
ประจำที่ครับ
เออออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว
มกราครับ
นักกีฬาประจำที่ครับ
เป็นงานใหญ่ แมตช์เปิดสนามครับ ตัวทีมชาติมาเยอะเลย
ตั้งสิบ
เขาเล่น
สิบสาม
เขาเล่นเขาไม่ห้ามโอ้ ทำไมโดยเฉพาะเบอร์เบอร์ยี่สิบสี่
เสียหรือถูกแพ้ตั้งพนิได้แต้ม
ชัยภูมิใช่ไหมอ๋อ
เปลี่ยนส่งครับ
เจ้าภาพส่งทีไรไม่ตกรอบแรกตลอด เรามาดูต่อในเซตที่สามนะครับ สำหรับทีมพระครูโสพลภูมินามพินโย จากคาโบ เอาที่รอดตายมาจากรถไอ้ รถไอ้คอกอ่ะ
ลูกออก
ที่เขามาเผยไงโอ้โห ปีที่แล้วอ่ะโอ้ออกข่าวอ่ะนี่แหละนี่แหละที่
ดูครับ ไม่ช่วยผู้ตัดสิน
รอดมาได้ โดนบอลพระครูโสพลไป เลยรอดมาได้ โสระยาเบอร์แปดจะเสิร์ฟบอลแรกครับของเซตที่สาม เสิร์ฟข้ามไปสาวเปรี้ยวเปิดบอลแรกไม่ดีเอาไปลูกนี้แก้ข้ามมา
ครับลูกทั้งครับทีมตำรวจทางหลวงได้แต้ม ตำรวจทางหลวงได้แต้ม
จบจากลูกนี้จะเป็นทีมที่สามนะครับ เรามาดูต่อ ทีมสาวเปรี้ยวเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ตำรวจทางหลวงได้แต้มเปลี่ยนส่ง
บอลแรกสวยบอลสองมา มาหามานะเปิดบอลขึ้นเต้า จุด ยังวันสอง ที่สองสองโอ้โห
ตั้งพาณิชย์ได้แต้ม
คนสะใจ
เพียงส่ง
ลูกนี้ไม่รู้ที่ตีขึ้นไปหยอด เออ สำหรับทีมสาวเปรี้ยวยัง มีคะแนนนำ หกต่อสอง
ประจำที่ครับ
ตัว เบอร์สิบสี่
ตั้งพาณิชย์ได้แต้ม
สาวเปรี้ยว แต่ถ้ามีชื่อเล่นไม่พลาดคงจะดีเนาะ โอ้โห ลูกนี้คุณโต้
ลูกออก ตั้งพาณิชย์
สาวเปรี้ยวลูกนี้ตียังอยู่ สาวเปรี้ยวตียังอยู่
ลูกดี ตำรวจทางหลวงได้แต้ม
ยังอยู่ยังอยู่ลูกนี้ตี